เอาละครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ARK Survival Evolved นะครับผม เดี๋ยวใน part นี้นะครับ เราจะไปตามล่านะครับ ชุดเกราะอัลฟานะครับ มีน้องๆหลายคนอยากรู้เลยว่าชุดเกราะอัลฟามันได้มาจากไหนครับ ใน part นี้แหละ เดี๋ยวรู้กันแน่นอนครับผม ส่วนคนที่ไม่สามารถ craft นะครับ ยาสีฟ้าได้ทำไมถึง craft ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยใน part นี้เลยแล้วกัน ก็ไอยาสีฟ้านะครับ เราสามารถ craft ได้ใน Alchemy Kit นะครับ ก็เป็นครกเหมือนกับวานิล่านั่นแหละ แต่ว่าการที่จะ craft ได้นะครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับหนึ่งเลยครับ Spark Powder ครับ Activate Alchemy Kit ก่อนเลยครับผม ตามด้วยมาที่ Consume นะครับ แล้วก็ Drug ตัวนี้ก็จะเจอยานะครับ สีฟ้า อุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างก็จะมี Narcotic 20 Rare Flower 2 แล้วก็ Charcoal 15 นะครับ คลิกไปแล้วก็กดสร้างเลยครับผม เท่านี้เราก็จะได้ยาสีฟ้าอย่างง่ายดายนะครับผม โอเค ไม่ยากเย็นเลยทีเดียว ส่วนในตัวนี้นะครับ มันจะมียาสีฟ้าเหมือนกันเมื่อก่อน แต่ว่ามันเอาออกไปแล้วนะครับ ในนี้ไม่สามารถที่จะ craft ยาสีฟ้าได้นะครับผม ยาสีฟ้า craft ได้แต่ใน Alchemy Kit อันนี้เท่านั้น ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว3ขวดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปสู่บ้านหลังเดิมนะครับ แล้วก็ไปเล่นกับเอเลนาก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมก็พานิวล็อกกลับมาบ้านเก่าด้วยดีกว่า เพราะว่านิวล็อกมันอยู่คนเดียว เปล่าเปลี่ยวนะครับ เหงาอยู่นานแล้วอ่ะ เราไม่ได้พามันกลับมาไง จอดตรงไหนดีอะตรงนี้แล้วกัน โอเค จอดนิวล็อกไว้ตรงนี้แล้วกันครับผม ตอนนี้กะทิก็มาถึงที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ใน part นี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาตัวไหนไปดี เพราะน้องๆก็ร้องขอกันมาหลายตัวนะครับ ผมก็เลือกไม่ถูกแล้วครับ <laughs> เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวทยอยลงก็แล้วกันครับ ตอนนี้ก็มีไอตุ่นนะครับ มาอยู่กับเอเลนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เอเลนาทำอะไรเนี่ย เอเลนาเลียพื้น โอ้โห เอเลนามันเลียเหล็กครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันทำอะไรของมัน เล่นกับมันหน่อยดีกว่า เอเลนาเร็ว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 มันไม่เล่นว่ะ มันไม่เล่นหรือยังไงเนี่ย หรือว่ามันเล่นแล้ว โอ้โห วันนี้มันเล่นแค่นี้เองเหรอ ก็สังเกตดูนะครับ ตอนนี้ตัวที่อยู่ข้างๆเอเลนานะครับ มันจะมีแถบสีเหลืองขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นการเพิ่มค่าประสบการณ์สำหรับไดโนเสาร์ที่อยู่รอบๆเอเลนานะครับผม ก็ผ่านหน้าที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ เป็นใครไปไม่ได้นะครับผม นอกจากไอ้ดำเพราะว่าการที่เราจะไปล่าเกาะอัลฟาเนี่ย ค่อนข้างจะโหดร้ายแล้วก็อำมหิตทีเดียวครับผม ตัวที่เหมาะสมในภารกิจครั้งนี้ก็มีแค่ไอ้ดำเท่านั้น โอเค เราลงไปเอาไอ้ดำกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวลงทางนี้เลยครับผม ไม่ต้องเสียเวลาอยู่ ร้อยครับ โอเค ตอนนี้มีหมอกลงด้วยครับผม โอ้โห ทัศนียภาพในการมองเห็นเราน้อยมากๆ เฮ้ย มีลูกสามเขามาอยู่ที่บ้านผมด้วยครับ เลเวล 9,550 ครับผม ไม่รู้ว่ามันหลับยากหรือเปล่าลองดูดิ โอ้โหหลับโคตรยากวิ่งโคตรไว โอ้โห ดูว่ายน้ำดิโอ้โหโคตรไวอะ ไวสุดๆมันว่ายน้ำไม่เหมือนสามเขาแล้วครับว่ายน้ำยังกับปลาโลมาจระเข้เลยทีเดียว ไอ้ดำตัวไหน โอเคไอ้ดำอยู่นี่ครับผม ตอนนี้หมอกลงเยอะมากๆผมมองอะไรไม่เห็นเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาดูไดโนเสาร์อีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมได้ทำการปรับแต่งมันใหม่นะครับผม ตัวนี้เลยครับชื่อว่าคูนิโอนะครับตัวนี้เป็น raptor นะครับยากุซ่าครับผม ตามตัวก็จะมีรอยมีดบาดนะครับเนื่องจากว่าไปรบกันมา ที่ญี่ปุ่นเลยครับตัวนี้ผมก็ import มาเลยครับ โหดผ่านสังเวียนมาเยอะเลย ค่าพลังนะครับมี damage นะครับ 16,000 นะครับเลือด 352,000 ครับน้ำหนัก 927 ครับ speed 606 อยู่ในเกณฑ์โหดใช้ได้เลยครับ ไวพอสมควรครับสำหรับตัวนี้นี่ครับผมความไว สุดๆยากุซ่า raptor โอเค ก็สำหรับชุดเกราะตัวนี้นะครับเราจะหาได้จากไดโนเสาร์พันธุ์ apex นะครับซึ่งก็จะคล้ายๆพวก alpha raptor พวกนี้ครับแต่ว่าบางทีก็จะเป็นโครงกระดูกนะครับผมมันจะอยู่ในบริเวณเกาะคาโน่ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเอาละครับขณะนี้ก็พายดำนะครับมาถึงเกาะคาโน่แล้วครับผม ก็มีโดโดเล็กอยู่ด้วยครับ ส่องกล้องก็ไม่เจอชื่อนะครับผม ไม่แน่ใจว่าต้องไปส่องใกล้ๆหรือเปล่า ส่วนไอตัว raptor พันแสงตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยครับ Apex Raptor ตัวนี้จะให้เกราะอัลฟานะครับผม บางครั้งก็จะเป็นหัวกะโหลกนะครับเป็นโครงกระดูก ส่วนโดโดเล็กตัวนี้ ไม่ขึ้นชื่อครับผม น่าจะเป็นโดโดเล็กระดับเทพครับถ้าไม่ขึ้นชื่ออย่างนี้ครับ มีดนตรีมาแล้วครับจัดการไปเลยครับเรียบร้อยครับเจอไอ้ดำทีเดียวดับ โอ้โห ทีเดียวตายเลยครับผม raptor ตัวนี้ก็ทีเดียวตาย โอเค ทีนี้เราก็จะลงไปเอาชุดเกราะนะครับชุดเกราะตัวนี้ก็จะเป็นเกราะอัลฟานะครับได้จาก Apex Raptor Apex Carno นะครับแล้วก็ Apex T-Rex นะครับผมนี่เลยครับผมโอ้โห damage มหาศาลนะครับแล้วก็มีขวานอย่างดีด้วยส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็น Primal โดโดเล็ก มาดูกันว่าให้อะไรบ้าง เฮ้ยทำไมสำรวจไม่ได้ ผมไม่สามารถสำรวจได้เลยครับน่าจะไม่มีของอะไรแล้วมั้ง โอเค ก็ภารกิจต่อไปนะครับที่เราจะทำในวันนี้นะครับก็คือตามล่าปลาตัวใหม่นะครับชื่อว่า Sabertooth salmon นะครับปลาตัวนี้ก็จะให้เนื้อพิเศษนะครับชนิดใหม่นะครับที่น้องๆเขาบอกมาเอาเป็นว่าเราไปตามหามันกันเลยดีกว่าครับผมเอาละครับผมตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนตัวที่เราจะเอาไปตามล่าปลา Sabertooth salmon นะครับ จะเอากระปุกไป แล้วก็เมื่อกี้ลืมบอกไปครับที่เราไปฆ่าโดโดเล็กได้นะครับ Primal โดโดเล็กจะให้ โดโดเล็ก insignia มาด้วยนะครับตัวนี้จะไว้ใช้ในการจับโดโดเล็กซี่นะครับ โดโดเล็กซี่โดโดเล็กซี่ตัวนี้มันจะสามารถขี่ได้ด้วยครับผมเฮ้ยทำไมกระปุกน้ำหนักน้อยจังวะเนี่ย น้ำหนักกระปุกทำไมเหลือ460เองอะ โอ้โหมันลดหรือยังไงวะ ขี่ไม่ได้เลยครับผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมไม่ได้อัพน้ำหนักหรือว่ายังไง น้ำหนักมันเหลือแค่400กว่าๆเองเดี๋ยวเอา ของที่ไม่จำเป็นมาเก็บไว้ในตัว raptor ตัวนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วตอนนี้ ของหนักๆตอนนี้ที่ตัวผมก็จะเป็นลูกปืนเป็นหลักนะครับลูกปืนจะหนักมากๆ แล้วก็อาวุธพวกลูกดอกพวกนี้ก็หนักโอเคเท่านี้ก็น่าจะขี่ได้แล้วมั้ง เอาละไปกันได้แล้วครับ กระปุกตอนนี้นะครับการบังคับนะครับดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆครับผม การเลื้อยก็ไม่จมดินแล้วครับ ตอนแรกที่ผมไปจับมันมามันเลื้อยจะจมดินนะครับแล้วก็ลงน้ำไม่ได้ด้วยครับปัจจุบันนี้ลงน้ำได้แล้วครับผมโอ้โหดีทีเดียว สุดๆไปเลยนะครับ น่าจะเป็นบั๊กที่ผู้พัฒนาสร้างเอาไว้ไม่สมบูรณ์นะก็เลยต้องออกแพทแก้ไขมานะครับผม ทำให้น่าใช้ขึ้นเยอะเลยครับ แต่เสียงมันค่อนข้างจะ น่ารำคาญนะครับเสียงเวลาเลื้อยของมันเนี่ยน่ารำคาญมากๆบางคนอาจจะต้องขยะแขยงหน่อยนะ แต่ก็มีน้องๆขอให้เอากระปุกมาลุยบ้างไงเฮ้ย raptor บับเข้าไป โอ้โห ขนาดเราไวมันจี้ตูดเรามาตามทันน่ะ สุดๆไปเลยครับ ก็แหล่งข่าวนะครับบอกว่าอยู่ในลุ่มน้ำนะครับ แถบอเมซอนนะครับช่วงล่างนะครับตั้งแต่ 60-70 นะครับลงมาเลยครับยาวไปเลยครับผมจะสุ่มเกิดจะเกิดตรงไหนบ้างนั้นก็แล้วแต่ดวงครับแล้วแต่เครื่องด้วย บอทที่ใช้ก็มีส่วนนะครับ จัดการไป เรียบร้อยมีใครสู้เราได้แล้วตอนนี้ สบายสบายชิวๆวงการโจมตีของตะขาบก็กว้างนะ แมงปออะไรพวกนี้ขนาดว่าบินบินอยู่ก็สามารถที่จะต่อยโดนนะครับผมกัดโดนได้ มาเริ่มหา Sabertooth salmon กันเลยดีกว่า อะไรอะไรปิรันย่าโอ้โหปิรันย่าจะเอาครับผม ป่าตามแถวนี้ก็ค่อนข้างจะน่ากลัวทีเดียว ตอนนี้ค่อนข้างจะมองยากนะครับในบริเวณนี้มันจะมีน้ำเขียวอยู่ด้วยไง ผมก็หาไม่ค่อยเจอเหมือนกันครับ และอีกอย่างไอ้กระปุกของเรามันก็จะบินอยู่เรื่อยนะครับผมมันชอบบิน โอ้โห มันบินได้ เรื่อยๆก็เดี๋ยวก็บินแล้ว ไม่เจอง่าย เจอแต่งูตอนนี้ไม่เจอปลาเลยครับ ปลาอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเจอแต่ปลาปิรันย่าโอ้โหปลาปิรันย่าโคตรเยอะเลย เยอะมากๆ เดี๋ยวลองเข้าไปในป่าดูดีกว่า ดูน้ำในป่าบ้างครับผมเผื่อในป่าจะมี โอ้โหโอ้โห โอ้โหเจออนาคอนด้า ปรับเข้าไปเรียบร้อย2ตัวเลย เฮ้ยลอยบินโอ้โหกระปุก จะบินไปไหนเนี่ย ผมว่าถ้าอยู่บนกระปุกนี่เราหาไม่เจอแน่เลยครับ มันค่อนข้างจะไวเกินไป เดี๋ยวลงก่อนดีกว่า เอากระปุกไปไว้ที่ปลอดภัยก่อนแล้วก็ลงเดินดีกว่าครับ ไม่งั้นไม่เจอแน่นอน ติดต้นไม้บ่อยด้วย เอาไว้ตรงนี้แล้วกันตรงนี้น่าจะปลอดภัย โอเค จัดการกระปุกฆ่ามันเลย เราลงมาหาเองดีกว่าครับน่าจะง่ายกว่า ไหนไหนไหนตัวอะไรตัวอะไร ใช่ตัวนี้เปล่าวะ ใช่เลยครับผมนี่ไง Sabertooth salmon ครับ เลเวล200ครับ ขนาดตัวนี้ 1.3 นะครับ เจอแล้ว1ตัวครับผม ด้านนี้มีอีกตัวหนึ่งด้วยครับโอ้ตรงนี้มี 2-3 ตัวครับ มีไข่ด้วยไข่งู เจอไข่งูด้วยครับผมอยู่ในน้ำเลยโชคดีมากๆเดี๋ยวเราลองฆ่ามันดูเลยดีกว่าครับว่ามันจะให้ เนื้ออะไรบ้างนะ จัดการไป โอ้โหทีเดียวไม่ตายครับ เฮ้ยมันสู้ว่ะ เฮ้ยทำไมมันสู้วะเมื่อกี้ไม่เห็นสู้เลย อุ้ยมันสู้แล้วครับผมมา อุ้ยปลาตัวนี้ไม่ตายยากจังเลย โอ้โหเลือดพุ่งเลยครับ ทำไมมาจากไหนเยอะแยะไปหมดเลยวะ พอฆ่าไอตัว2ตัวนี้ไปมาเพียบเลยครับผม ตัวเล็กตัวน้อยมาหมดครับ ได้เนื้อปลามานะครับ ได้แต่เนื้อปลาว่ะ เฮ้ยแล้วมันจะมีเนื้ออะไรที่พิเศษพิเศษอะต้องใช้ขวานเฉาะ ผมไม่ได้เอาไอ้นั่นมาด้วยครับได้แล้วครับใช้ขวานได้มา1อันครับผม ผมไม่ได้เอา pickaxe มาไงลืมเอามาครับ โอเค เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าครับไปลองย่างเนื้อนี้ดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงก่อนที่มันจะเน่า รู้สึกว่ามันจะเน่าไวมากๆเดี๋ยวต้องใส่ไว้ในตัวกระปุกก่อนกันเน่า ไปเลยกลับบ้านกันกระปุก ไม่แน่ใจว่าลงน้ำหรืออยู่บนบกจะไวกว่ากัน แต่ผมไม่ชอบเสียงมันไงขอลงน้ำดีกว่า ตัวนี้ใช่เปล่าตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นปลา ชื่อซีลาแคนหรือเปล่าไม่แน่ใจเห็นน้องเขาบอกไว้ชื่อเต็มของมันน่าจะซีลาแคนเฮ้ยมีคาโน่ด้วยครับ ธาตุไฟวะเนี่ย เอเปกเหรอโอ้ยเอเปกเหมือนธาตุไฟเลยวะ เอเปกคาโน่ครับเลเวล 2007 ครับ แล้วก็มีทีเล็กทางด้านนู้นนะครับติด bug อยู่1ตัวน่าจะเป็นของผม ตัวสีขาว โอเคถึงบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวเราเข้าบ้านจากทางด้านหลังนี้เลยก็ได้ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ประตูของผมไม่ธรรมดาครับสามารถเปิดได้ อลังการอยู่แล้วครับผม โอเคเรียบร้อยเข้าไปเลย สดๆเมกาวอลครับตัวนี้ ได้จากระดับบอสทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นคิงคอง หรือว่าสายพันธุ์เมกาต่างๆนะครับ ให้เมกาวอลหมดเลยครับผม โอเค passive เรียบร้อย ปิดประตูแล้วก็ขึ้นไปชั้นบนกันเลยดีกว่าครับ เอาเนื้อปลาไปย่างกันเฮ้ยโอ้โหลืม เนื้อปลา ไอเนื้อปลาอันนี้ไปใช้ทำซูชิไงอันที่อยู่ในตัวไอกระปุกอะ นี่เลยครับเป็นปลาดิบครับผมอย่างดีจริงๆน่าจะกินดิบได้ แต่มันขาดวาซาบิไง ไม่รู้ว่าไอยาเขียวที่เราเอาให้สัตว์เนี่ยเอามากินแก้มได้หรือเปล่า <laughs> ว่าสีเหมือนวาซาบิ <laughs> โอ้ถ้ากินแก้มได้นี่โคตรฮา รีบใส่โดยด่วนเลย ก่อนที่มันจะเน่า ตอนนี้เนื้อปลาที่ผมใส่ไว้ชุดแรกก็ย่างเสร็จหมดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรารอแป๊บนึงครับ เดี๋ยวน่าจะได้กินกัน อยากรู้เหมือนกันว่าหน้าตามันตอนย่างเสร็จจะเป็นยังไง เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โห ปลาเค็มเลยครับ <laughs> พอย่างเสร็จแล้วเหมือนปลาเค็มบ้านเราเลยอ่ะโอ้โห ไม่รู้เหมือนกันว่ามันกินแล้วมันได้อะไรบ้าง มีพลังพิเศษหรือเปล่านี้ไม่แน่ใจ ก็มันทำให้เรานะครับ เพิ่มค่าความหิวแล้วก็ เพิ่มเลือดได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าเนื้อปกตินะครับผม แล้วก็ไดโนเสาร์ป่าทุกตัวนะครับ จะชอบเนื้ออันนี้มากกว่าจากคำภาษาอังกฤษที่เขียน ไว้นะครับ ผมแปลให้นะตรงตัวโอเค เอาละครับผมภารกิจต่อไปของเราในวันนี้นะโอ้โหยังไม่ทันโอ้ยอะไรวะเนี่ยจัดการมันจัดการมันเรียบร้อยครับ ภารกิจต่อไปนะครับของเราในวันนี้นะครับ ผมจะเอากีก้านะครับจำกันได้หรือเปล่าตัวที่เราจับกันไว้นะครับเลเวล 2,000 นะครับ ก็เราสามารถจับได้ใน part ที่ ผมไปจับกวางนะครับ ตัวนี้ก็เลเวลตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เลเวลมันอยู่ที่ 2,972 นะครับ มีเลือด 150,109 ครับ stamina 995 ครับ damage 28,620 speed 161 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์วานิล่านะครับ ค่า stat มันค่อนข้างจะน้อย อัพได้น้อยมากๆครับ ไม่ขึ้นเลยครับผม ไม่ว่าเราจะปรับเซิร์ฟยังไงก็ไม่สามารถทำให้ขึ้นได้ แต่ว่าตัวนี้โชคดีที่ได้ damage มาค่อนข้างจะเยอะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้จะโหดขนาดไหนครับ ก่อนอื่นก็ต้อง warm up แถวบ้านก่อนนะครับผม แต่ข้อเสียของมันคือมันขี้เหนื่อยแล้วก็ขี้บ่อยมากๆครับ คิดว่าแถวบ้านไม่น่าจะมีตัวไหนเกิน2ทีแล้วครับสำหรับเจ้าแม็กซิมัสของเรานะ โหดมากๆ อะไรอะไร บินวนครับผม บินวนมาเข้าปากแม็กซิมัสตายอนาถเลย ถ้าใครอยากจะเล่นกีก้ามันๆนะครับ แนะนำให้ไปจับกีก้าของสายพันธุ์โอเวอร์ฮอลนะครับ เลเวลประมาณ 700-800 ก็ค่า stat ค่อนข้างจะโหดแล้วก็ ขับเคลื่อนนะครับ มันพอสมควร จริงๆผมก็จับเอาไว้แล้วนะครับ ตัวหนึ่งแต่ว่าผมหามันไม่เจอไง ไม่รู้มันอยู่ไหนหุ้ย Apex Pteranodon เลเวล 4,000 จริงๆ ถ้าเจอเลเวล 2,000 จะสวยมากๆเลยครับ ตัวเมื่อกี้ น่าจะได้ค่า stat ที่คงที่ไม่น่าจะลดครับผม raptor เต็มบ้านช่องเลยครับบริเวณนี้ ฆ่ามันให้หมดแม็กซิมัสฆ่ามันฆ่ามัน แต่วันนี้ยังไงเราก็ไม่ไปลุยเกาะคาโน่แน่นอนครับ เพราะว่าว่ายน้ำช้ามากๆกว่าผมจะเอามาได้นี่ว่ายน้ำโคตรนานเลยครับกว่าจะถึง เดี๋ยวเราจะจัดศึกใกล้ๆบ้านนี่เลยครับ จะได้รู้กันว่า แม็กซิมัสของเราเนี่ยโหดขนาดไหนเลเวล 2,000 นะครับ ตอนที่เราจับมาได้ ค่า stat นะครับไม่ลดเลยนะครับผม วันที่เราจับได้กับวันนี้คือเท่ากันเลย แต่ว่า มันจะลดจาก ตอนเป็น wild dino อะ wild dino ก็คือตอนที่มันสลบอยู่นะครับ ค่าเลือดมันเนี่ยจะแสนกว่า แต่พอเราจับมันได้มันจะเหลือประมาณ 40,000 ไง ผมก็อัพมาเป็นแสนกว่า แต่ข้อเสียของมันคือมันเหนื่อยง่ายครับตอนนี้มันเหนื่อยแล้วครับผม ช้าแล้วก็เหนื่อยง่าย ถ้าใครไปจับของ overhaul รับรองว่ามันสุดๆครับกีก้าตัวนี้ วิ่งไวแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยครับ ถ้าใครเคยดู part แรกๆจะเห็นครับที่ผมไปจับอะ ตัวนั้นจะโหดสุดๆเลยแล้วก็วิ่งไวด้วย ค่าพลังก็ดี ตัวนี้วิ่งแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วครับผม มา บับเข้าไป raptor ทำไมเดี๋ยวนี้มันใจถึงยังว่าเมื่อก่อนมันไม่กล้าสู้กับพวกทีเล็กไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนี้กีโก้กีก้าอะไรมันก็กัดหมดแล้วเนี่ย แจมด้วยดิแจมด้วยกระจุย ไอเปาอยู่นี่เหรอ ยังไม่ได้พาไอเปากลับบ้านครับเมื่อวานไอเปามันตามไอตุ่นมาไง ไอตุ่นเวลามันเดินผ่านพวกไดโนเสาร์แล้วมัน aggressive เนี่ยก็จะทำให้ไดโนเสาร์ที่อยู่รอบบ้านมาช่วยนะครับผม โอเคเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันๆให้แม็กซิมัสลุยกันดีกว่าครับผม เอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์แรกนะครับอัลฟาแรปเตอร์ครับเลเวล 3,000 นะครับจำนวน10ตัวครับผมสูงมากกว่านี้ไม่ได้ครับเพราะว่ากิก้าเราเป็นสายพันธุ์วานิล่านะครับ อุ้ยแต่ว่าแรงมากๆครับตายหมดแล้วครับโอ้โห เหลือตัวหนึ่งเข้ามาเข้ามา ปุ้มลงไปโอ้โหโหดใช้ย่อยครับไม่ธรรมดา อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เลยทีเดียวครับ บับเข้าไปบับเข้าไป เละเทะตุ้มเป๊ะหมด เอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์ที่2นะครับอัลฟาคาโน่ครับเลเวล 10,000 ครับจำนวน3ตัวครับผม มาเลยปะทะกับแบ็กซิมัสเข้ามาเข้ามา กัดรัวๆ ไม่กล้าครับโอ้โหหนีไปแล้วครับ อย่าหนีอย่าหนี อย่าหนีอย่าหนีเฮ้ยอะไรนั่นไปกัด หางตุ้มเรานี่หว่าเฮ้ยอย่า อย่าแล้วเว้ย กัดมันอุ้ยกีก้าเราจะโกรธแล้วครับเดี๋ยวเกือบซวยแล้วครับถ้าโกรธนี่เราซวยเลยเรียบร้อยครับ3ตัวโอ้โห เมื่อกี้ฆ่าโกรธเกินครึ่งไปแล้วนะครับ เกือบไปครับเกือบได้ตายฟรีโอ้โหรอดมาได้หวุดหวิดโอเคไปแมตช์ถัดไปกันเลยครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์สุดท้ายนะครับอัลฟาเล็กครับเลเวล 10,000 ครับจำนวน1ตัวครับผมเข้ามาเลยเข้ามาต้องถอยไประยะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันโกรธครับผมอุ้ยมันจะโกรธแล้วเดี๋ยวต้องลงก่อนแล้วครับลงก่อนดีกว่ามั้งโอ้โหอัลฟาเล็กตายพอดีเลย โอ้ยมันโกรธแล้วชิบหาย ใช่เปล่า โอ้โหไม่ใช่ว่ะตกใจหมด เฮ้ยแล้วทำไมไม่สู้ raptor วะเนี่ย สู้มาดิสู้มาดิ โอ้ยเมื่อกี้หวุดหวิดเลยครับผม เสียเลือดไปประมาณ 30,000 นะครับ เลือดจาก 150,000 นะครับเหลือ 120,000 โอเคก็อยู่ในเกณฑ์ที่ชนะได้ครับแต่ว่าหวุดหวิด อันนี้ผมไม่กล้าเอามันไปปะทะกับอัลฟากิก้าเลยครับเพราะว่าไม่น่ารอดครับ ที่ไม่รอดคือเราน่าจะตายก่อนเพราะว่ามันกัดเจ้าของแน่นอนเมื่อกี้อีกนิดเดียวครับผม ผมกระโดดลงก่อนไม่งั้นโดนแน่เลย งั้นเอาเป็นว่ายังไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ